ถึงแล้วนะครับ จุดกลับใจ แต่ตอนนี้ยังไม่หยอง เดี๋ยวไปกันต่อ แล้วเจอกัน
หยองสิ
หยอง <laughs> ไอ้เหี้ยเนินแรกก็แย่แล้ว <laughs> เงินแย่ก็เหม็นไหม้หึงนะครับ ไม่ไหวจริง น่าจอยอยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวหันหัวกลับแล้วครับ บ๊ายบาย เขากระโจม
All you ladies pop that thing like this. Do it now, do it good, lick this just like you should.
ก็สวัสดีนะครับ มาต่อกันใน อี พี นี้นะครับ พิชิตเขากระโจม นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ในการเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะผ่านอุปสรรคไปได้นะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามกันดูต่อเลยนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ อุณหภูมิประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศาเซลเซียสในช่วงเช้านะครับ เราจึงอยากขึ้นไปดูหมอกบนยอดเขากระโจมกันนะครับ ยังไงจะรอดไหมเราก็มาแวะจอดถ่ายรูปกันที่เนินมหัศจรรย์นะครับ ก็ถ่ายภาพกันก่อนนะครับ คิดว่ามองขึ้นไปแล้ว น่าจะเส้นทางแย่กว่านี้อีกขึ้นไปเรื่อยๆเป็น step step เลยนะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปกันได้แค่ไหนนะครับ Let's go เส้นทางก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ บางจุดก็ดี บางจุดก็เสียหายนะครับ เราก็ต้องลุยกันไปนะครับตอนนี้ เราก็ได้มาถึง จุดที่เขาเรียกว่าเป็น
ไปยังไงดี <laughs> ถึงแล้วนะเว้ยจุดกลับใจอ่ะ
จุดกลับใจนะครับ
อ้าว
ให้เราตัดสินใจว่าผ่านมาแล้ว
ถึงแล้วนะเว้ยจุดกลับใจ
ประมาณนี้ จะลุยต่อหรือเปล่านะครับ แต่เราก็คิดว่าต้องลุยกันต่อครับ แวะถ่ายรูปกันสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุยกันต่อเลยนะครับ
ไม่เห็นทางด้วย เออเด็กอย่างเงี้ยยังเด็กอยู่เลยนะ แต่ถ้ารถเก๋งมันก็ขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นทรายไงมันลื่น
ตอนนี้ครับ เราเลือกลายผิดพลาดไปนิดนึงนะครับทำให้เรา ติดอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีพื้นที่ตรงนี้มันเป็นกรวดทรายนะครับ รถก็ไม่สามารถ
มันเดียวขึ้นไม่ไหวเว้ย ชัน
ดันขึ้นไม่ได้นะครับ ล้อมันก็เลยรับพัดมือบวกกับเปิด traction เอาไว้นะครับ
เอาแล้วเย็ดเก้
รอบมันก็เลยตัดนะครับ
จมเหรอ
การเดินทางแบบนี้นะครับ แนะนำให้มีเพื่อนร่วมทางในการเดินทางนะครับ
ไม่กลับใจใช่ไหม ไม่กลับใจใช่ไหมเย็ดเก้
ถ้าเกิด เจออุปสรรคแบบนี้แล้ว
ไม่กลับใจใช่ไหม
เราจะไม่สามารถ
ลายมันเป็นร่องน้ำไงถ้าขึ้นตรงนู้นนะง่ายกว่าพิษ
ช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะครับ
ไม่ได้ว่ะ มันฟรีฟุ้งว่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องเลือกเปลี่ยนเป็นระบบขับสองนะครับ อีกคนนึง
มันล้วนอ่ะ
นั่งอีกคนนึงดันนะครับ
หินมันล้วน
โยกให้หลุดออกจาก หลุมหล่มที่เราติดคาไว้นะครับ
ติดแล้วอ่ะท้องอ่ะ พิษหาที่จอดก่อน พิษขึ้นไปได้ก่อนขึ้นไปให้ได้ก่อน ต้องขึ้นไปบนเนินเนี่ย มันมันไม่แน่นมันเป็นทราย
ตอนนี้ ผมก็ไม่สามารถจอดรถได้นะครับ เพราะว่า ขาตั้งตั้งไม่ได้นะครับ
ขึ้นได้เปล่า
ขาตั้งคู่ก็ตั้งตั้งไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องให้น้อง
ไม่ไม่พิษ พิษลงเปลี่ยนลายไปเลยได้ปะล่ะ
เอารถอีกคันหนึ่งขึ้นไปนำหน้าไปก่อนนะครับ
มันรถมันจอดไม่ได้อะตอนนี้มันคาอยู่อะ
แล้วไปจอดรอนะครับ แล้วลงมาช่วย
ไอ้เหี้ย
แก้ไขปัญหาตรงนี้กันนะครับ
มันคาอยู่เนี่ย ท้ายมันติดใช่ปะ นี่มันติดตรงแทงเลยดิ มันขุดไปแล้วอ่ะ ตึงนะถอยหลังก่อนแป๊บนึง เอ้ยมันติดเว้ยแป๊บนึง อ่าพอละ แป๊บนึงเดี๋ยวลองหาร่องขึ้น ถอยลงไปก่อน ไหวเปล่า ใช้เข็นเอาอ่ะพิษ ตรงนี้มันไม่แน่นนะ ทรายมันไม่แน่นพอนี่มันไปแล้วมันก็ มันต้องมาร่องเนี้ยแล้วก็ขึ้นตรงนู้นเลย หาเรื่องแล้วเนี่ยเราเนี่ย ไอ้เหี้ย มันขุดว่ะ ไม่ได้มันขุดมันไม่แน่น เราขึ้นลายผิด เราต้องกระโดดข้ามตรงนู้น คิดเราไปตั้งหลักตรงนู้นก่อน บางรถจอดรถไม่ได้ มันจอดไม่ได้ คิดเราไปตั้งหลักก่อนจอดจอดตั้งหลักให้มันจอดได้อะ ระวังนะระวังค่อยๆค่อยๆไม่ต้องไม่ต้องรีบ
ถ้าหากเราเลือกลายถูกนะครับ เราก็จะ ขึ้นไปชิวๆแบบนี้เลยนะครับ
ต้องใส่ลมยางก่อนอ่ะ
สบายๆนะครับ
ใส่ลมยางก่อนอ่ะ
ดันขึ้นไปแบบนี้เบาๆนะครับ
ขึ้นไปให้สุดเลยจอดรถได้อ่ะ เอาเอาเอาหินดันล้อหลังไว้ด้วยนะ เอาหินดันล้อไว้ด้วย ยังไงวะเนี่ย ได้แล้วลงไป ใช่
ตอนนี้เราก็ต้องมาช่วยกันนะครับ แก้ไข เพื่อเอารถออกจากจุดนี้ไปให้ได้นะครับ ยังไง ยังไง ยังไง
มันเหมือนไม่ค่อยยาก ติดตรงนี้ อย่างเดียวเราสตาร์ทแล้ว เพื่อที่เราจะ มันไม่เป็นแบบ
เราก็แก้ไขกันใช้เวลาสักพักใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจมอยู่ในทรายนะครับ มันไม่สามารถ เลื่อนหรือยกขึ้นมาได้นะครับ เพราะรถมันน้ำหนักมากนะครับ
ไม่ได้ตายนะ ตอนนี้คงต้องเอา วัตถุมาปิดหัวแล้วก็ ไม่ได้มันขึ้นมันไม่แข็งหรอกมันเป็นทรายอย่างเดียว หน้าหินแบนๆมาลอง อืม
เราก็เลือกวิธีการที่จะนำหิน ไปยัด ที่ ล้อหลังนะครับ เพื่อจะให้ขยับรถออกจากหล่มให้ได้นะครับ คือตอนนี้ ตรงด้าน แท้งเครื่องนี้วางอยู่บน พื้นแล้วนะครับ มันจมติดพื้นเลยนะครับ
เขาบอกให้กลับใจไม่กลับ อย่าไปหยอง
ตอนนี้เราก็ขยับรถออกจากหล่มที่เราติดได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำการถอยหลังเพื่อจะ หาลายใหม่ขึ้น นะครับ กว่าจะขึ้นได้ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็ หมดแรงนะครับ ตอนเช้าเรายังไม่ได้ทานอะไรกันมาเลยนะครับ พลังงานแรงน้อยนะครับ
ติดอีกแล้วอ่ะ เอาประคองหลังไว้ก่อน
กว่าจะเอาออกจากหล่มได้ก็เหม็นไหม้คลัตช์ พอสมควรเลยนะครับ คลัตช์ยิ่งบางๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลัตช์หมดนี่งานจะงอกนะครับ
หลังลงข้าง เฮ้ย ขาติด
ตอนนี้ก็พอที่จะมีความลาดชันประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วพื้นผิวก็เป็น กรวดทรายนะครับ เราไม่ได้ทำการปล่อยยางมาด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เราฟรีทิ้งนะครับ